เน่าหมดเห็นแต่ละหม่องก็ได้เนาะบ่าวต้อม ดอกว่าไงจ้ะพี่น้องสะออนดอกขนาดเลย ว้า สองดอกนี่เจียวอิ่มคักขนาดเนาะ เบิ่งพี่น้อง ฝนตก แต่ก็ยังเอาได้อยู่เนาะบ่าวต้อมเนาะ
ยังเอาได้อยู่ ดอกสวยพี่น้อง
เนาะบ่าวต้อม
จ้า
งามขนาดเลย
สวยๆจ้ะ สวยๆ
ไปเอาอีกจุ่มนึงจ้ะ
ดอกสวยงาม ขาอวบๆยาวๆ เหมือนขานางแบบเลยเนาะ
จ้า
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนล แหน่เด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า ทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าเนาะจ้าเนาะ พาเข้าป่ามายามเบิ่งเห็ดเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> บ่าวต้อมก็จนหาว บ่าวต้อม
สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 6 เดือนสิงหาคม 2565 พี่น้อง พามาขึ้นเขายามเห็ด ไม่รู้จะมีเปล่าพี่น้อง แต่เจอเห็ดปวกตาบ
ดอกบักใหญ่เนาะบ่าวต้อมเนาะ นี่เด้อจ้าพี่น้อง นั่งเฝ้าเห็ดปวกตาบจ้ะ <laughs> ดอกบักใหญ่เลย
ดอก
อันนี้ดอกน้อย ลูกเพิ่นบ่
ลูก
เอานี่ก่อน เอาดอกน้อยก่อนไหม
สองดอกพี่น้อง
เพิ่นห้ามเทห้ามบ้าเนาะ ทางนี้เนาะบ่าวต้อม มึงนี่ดอกบักใหญ่พี่น้องจ้า อ้าว ยังมีบ่
ตรงนี้ก่อน
เบิ่งพี่น้อง ฝนตก แต่ก็ยังเอาได้อยู่เนาะบ่าวต้อมเนาะ
ยังเอาได้อยู่ ดอกสวยพี่น้อง
ยังแข็งอยู่เลยจ้ะ
ฟังเสียงนะ
เท่าแต่แมงเพิ่นกินใบเนาะบ่าวต้อม แมงอันใบเพิ่นได้อยากตกเนาะ
จ้ะ
ไป ดอกว่าไงจ้ะ จ้ะ เกือบเต็มตะกร้า ดอกเดียว <laughs> จ้ะพี่น้อง เน่าหมดเลยเห็ดปวกตาบ ถ้าบ่ซั้นอันจุ่มนี่ได้เกี่ยวบักใหญ่ๆเลยเด้อจ้ะนี่
โอ้อย่างนั้นเลย
ดอกบางใหญ่จ้ะพี่น้อง เสียดายขนาดเลย เอาได้อยู่บ่บ่าวต้อม
เอาไม่ได้เลย
โอ้ยเสียดายแท้
ฝนมันตกใส่
พี่น้องเอ้ยฝนตกเทตกว่าเนาะบ่าวต้อมกับจุ่มเมื่อกี้เนี่ยเนาะคำมาสั้นเราได้ตั้งหลาย
นี่อีกดอก
เอาได้แล้ว
เหมือนกันเลย
เอาบ่ได้เอาบ่ได้ เสียดายขนาดเลย มองดอกสองดอกเนาะบ่าวต้อมเนาะเห็ดก็ได้ อันนี้ยังแข็งโอ้ยยังสวยยังงามเด้อจ้ะพี่น้องดอกบักไง เบิ่งดอกเห็ดเอ้า
ย่างเดินเลาะหาเห็ดปวกตาบ
โอ้ย เน่าหมดเห็นแต่ละหม่องก็ได้เนาะบ่าวต้อม ดอกบักไงจ้ะพี่น้องสะออนดอกขนาดเลย ปลาสองดอกนี่เจียวอิ่มคักขนาดเนาะ
ดอกยังสวยอยู่เลยพี่น้อง
แข็งปุ๊กๆจ้ะ สองดอกพี่น้อง
จักใส่จากไหน สองดอกเต็มตะกร้าเลย เดี๋ยว เอาดอกนี้นี่ก่อนเอาดอกนี้ลงก่อนพี่น้อง เอาละ
สองดอกไปหาต่อฮะ จ้ะพี่น้องเจอเห็ดมันปูจ้ะ อุ้ยมีแต่งามๆเนาะบ่าวต้อมเนาะ เก็บก่อนบ่าวต้อม เบิ่งเห็ดมันปูสีงามขนาดจ้ะพี่น้อง
สีส้มสวย
พุ่นเอาทุกคน โอ้ย เห็ดไข่เห็ดหยังบ่เห็นเนาะบ่าวต้อมแกพี่ละโงกเนาะ
บ่มีเลย
เห็นแต่เห็ดมันปูกับเห็ดปวกตาบนี่เด้อจ้ะพี่น้อง
แต่ปกติต้องออกแล้ว
ฝนตกแท้ตกว่าเด้อจ้ะทางภาคใต้เนาะบ่าวต้อมเนาะ
สวย
มาเอาตัวนี้ แกงแซ่บคือกันเด้อจ้ะพี่น้องนี่เนาะบ่าวต้อม
แกงอร่อยดี
คือกันเห็ดเข็มนี่เด้อจ้ะพี่น้อง เนาะบ่าวต้อม
จ้า
งามขนาดเลย
สวยๆจ้ะสวยๆเด้อ
ไปเอาอีกจุ่มนึงจ้ะมันปูจ้าพี่น้องอีกจุ่มนึงจ้ะ สวยข้างในพวกกันยังนะจ้ะเอาเก็บเก็บเก็บ
หนูกิน
หนูก็ญาติเนาะ เฮาญาติหนูบ่เท่า
เขาญาติหนู น้องดอกสวย
เก็บนะ
ดอกสวยงาม ขาอวบอวบยาวๆ เหมือนขานางแบบเลยเนาะ
จ้า อันนี้ตัวนั้น
สวยไหม
ไปสวย เอาเก็บ
หนึ่งจุ่มพี่น้อง สวยจ้ะ
ฮะดิดอกอันนี้เธอบ้าป่ะ
ไป เดินหาเก็บเอาพี่น้อง แต่มันก็โบราณไปไหนแล้วนู่นถัดไป มา
เพื่อนมันฝนตกใส่
ฝนตกใส่พี่น้อง ดอกยังแข็งอยู่เลย เดี๋ยวไปแช่น้ำเกลือเอา สวยงาม
ว้าตัวนี้หมูพวกใหญ่จ้ะพี่น้อง จมนี่เนาะ พี่ตัวพี่บ่ต้อง
ต้องเก็บไปล้าง
หากินยากยากเห็ดกันเลยเนาะ
หายาก สวยจ้ะ ถ้าฝนตกใส่ก็ฝนตกใส่ก็สวยกว่านี้เนาะ สวยจ้ะ
เบิ่ง
อวบไม่อวบเนาะสนุก
อวบเท่าแต่เปื้อนดิอันฝนตกใส่เนาะบ่ต้อง
เปิดดิน ตัดเอาบ่ ดู ขี้ดินคือเก่า ตัดบ่ได้สรุปแล้ว เหมือนเดิมพี่น้อง ฝนไม่ตก เด็ดตรงนี้ก็ได้ เด็ดตรงนี้เนาะ
จ้ะ
ดอกก็สวยแต่ว่าขี้ดิน ฝนตกใส่
เอาตัวนี้ก็บ่ต้องพี่ใกล้ๆ เอาทั้งคุณพอแล้ว
โอ้โห
นี่เอาเท่าพี่ก่อนบอกเท้า
นี่
เอาได้ก่อน
นี่
เอาโอ้ยงามขนาดเลยจุ่มนะ โอ้ขนาดเลย
สวย ถูกฝนหลายสีอยากเปลี่ยนปวกก็ยัง สวยๆไปหาด้วยจักตุ่ม
จ้ะพี่น้องจุ่มบักใหญ่เลยตัวนี้ ใกล้ๆให้งามจ้ะ เอาเก็บก่อนบ่ต้องมาทั้งหมดก่อน
นี่ก็ หนูกินอีกอ่ะ สวยๆจ้า
ตัวนี้แห้งโบขี้ดินบ่ถึกเลยตัวนี้
ไม่มีขี้ดินเลย
สวยขนาดจ้ะพี่น้อง
งาม ล้มเลยเมื่อกี้นี้ เอาทางปาล์มออก เสียดายเด้ สวยๆ ต้องค่อยๆดอกกรอบเนาะ
จ้า เบิ่งความงามจ้ะพี่น้อง แบบบ่มีอันขี้ดินเลยตัวนี้เนาะบ่ต้องเบิ่งขากับ
ดูสี
สะออนขนาดเลย
สวยขนาดเลย
หุ่นยังจุ่มนึงได้บ่ต้อง
เข้าไม่ได้
ยังจุ่มนึงเลย โอ้ยเต็มตะกร้าพอดีเลยจ้ะ เบิ่งขา ดอกฮักจักหน่อยจ้ะพี่น้อง สำหรับผลงานจ้าพี่น้องเนาะบ่ต้องมื้อนี้
จ้า
ก็พออยู่พอกินเนาะ
จ้า
สิได้เห็ดปวกตาบเพิ่นเน่าก็
เราหลาย
จุ่มบักใหญ่ๆเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้องขอบคุณพี่น้อง FC ใหม่และเก่า FC ข้างในประเทศต่างประเทศที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวต้อมกับสาวลุงเนาะ
จ้าขอบคุณหลายจ้ะ
วันนี้บ่าวต้อมสาวลุงขอลาไปก่อนครับรอชมคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ก็ถือว่าหมานคือเก่าเนาะขึ้นมากะ
หมานเหมือนเดิม
สวัสดีจ้าพี่น้อง